ลูกอายุ 2 ปียังพูดไม่ได้สักคำเลยผิดปกติหรือไม่ วันนี้มีคุณแม่ถามเข้ามานะคะ ว่าลูกตัวเองเนี่ยอายุ 2 ขวบเต็มแล้ว ไม่พูดเลยนะคะ ไม่พูดเป็นคำๆเลยไม่สนใจ หรือพูดออกมาก็เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้สื่อสารไม่รู้เรื่องเหมือนภาษาต่างด้าวจะทำอย่างไรดีคำตอบนะคะ คือถ้าเด็ก 2 ปีแล้วบอกว่ายังไม่พูดเลยเนี่ยถือว่าพัฒนาการด้านภาษาเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะล่าช้าแล้วจะต้องพบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะปรึกษาในด้านพัฒนาการเฉพาะทางกุมารแพทย์เฉพาะทางนะคะ ในพัฒนาการของเด็กอีกทีนึง เพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่ะ เด็กอายุ 1 ปี จะต้องพูดได้ 1 คำที่มีความหมาย เช่น กินข้าว อาบน้ำ ตุ๊กตา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคำที่มีความหมายเนี่ย สื่อสารรู้เรื่องแล้ว ทำตามคำบอกคำแนะนำได้แล้ว หยิบนั่นหยิบนี่ให้หน่อยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติเด็ก 1 ปีพูดได้ประมาณ 1 คำทำตามคำสั่งหรือคำบอกได้ แต่ถ้า 2 ปีบอกว่ายังไม่พูดเลย สัก 1 คำ 1 ประโยคที่มีความหมายนะคะ ไม่พูดเลยให้หยิบนู่นหยิบนี่ก็ไม่สนใจเหมือนไม่รู้เรื่อง อันนี้ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอแล้วล่ะค่ะ เพราะถือว่าพัฒนาการด้านภาษาล่าช้านั่นเองค่ะ